Tak ada mata.
สวัสดีครับท่านมาจากไหนครับเนี่ย
ครับ
มาจากไหนครับ โอ้โห
มา
แต่งตัว smart นะ อือหือ
ชมวิวเรื่อยๆจีบสาวแถวนี้
อ๋อเหรอแล้วบรรยากาศบ้านเราเป็นไงโอ้โห
โอ้สุดยอดนะ
อากาศดีนะ
สุดยอด
แล้วเป็นไงครับทำธุรกิจช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยจะดีมันจะแย่แย่แย่มาก
อ๋อ ช่วงนี้แย่นะ
ไม่ใช่เราเขาก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
เขาต้องการแต่ว่า
เนาะ
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
สู้ต่อไปอย่าถอยหลัง
ครับครับ ก็สภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ยังว่านะ
อืม
อืมครับ
ช่วยให้รัฐบาลช่วยใกล้หน่อยนะ
ก็อยากจะให้ช่วยเหลือกันไปเนาะ ก็เข้มแข็งเข้าไว้อะนะ โอ้โห มาแต่ไกลแต่งตัวหล่อเนี่ยโห
แต่ไม่เป็นไรไม่มีเกียร์ถอยหลังไม่มีเกียร์หลัง
อ๋อต้องเดินหน้าต่อไป
มีเกียร์หน้าตลอด
สู้ต่อไปนะ ครับครับครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอเวลาหน่อยนะ
ครับครับครับ